สะเทือนอรัญประเทศบิ๊กโจ๊กเผยมีคลิปลุงเปี๊ยกโดนตำรวจคลุมหัวขู่ให้สารภาพ วันที่ สิบเจ็ด มกราคม หกสิบเจ็ด พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเปิดเผยความคืบหน้าคดีป้าบัวผันว่า ขณะนี้ได้รับรายงานว่ามีหลักฐานคลิปวิดีโอและพยานให้ข้อมูลมายังตนเองว่า ลุงเปี๊ยกถูกตำรวจคลุมหัวโดยมีกลุ่มชายฉกรรจ์ใช้ถุงดำคลุมศีรษะนายปัญญาคงแสนคำอายุ ห้าสิบสี่ ปี หรือลุงเปี๊ยกแล้วทำการซ้อมล่ามโซ่และบีบบังคับให้รับสารภาพว่าเป็นคนลงมือปลิดชีพป้าบัวผัน ที่เป็นภรรยาคลิปดังกล่าวถือว่าเป็นหลักฐานใหม่ที่ตนเพิ่งได้รับซึ่งตอนนี้ตนยังไม่ได้ดูคลิปวิดีโอดังกล่าว แต่ได้มอบหมายให้ชุดสืบสวนภาคและส่วนกลางลงพื้นที่ไปตรวจสอบแล้ว เนื่องจากมองว่าวิธีการดังกล่าวหากเป็นเรื่องจริงถือว่าผิดกฎหมายซึ่งจะต้องมีการสอบสวนลุงเปี๊ยก นายปัญญาใหม่อีกครั้งเพราะสาเหตุที่นายปัญญาให้การรับสารภาพจะเป็นการถูกบีบบังคับซึ่งจะมีโทษตามทางกฎหมาย แต่หากกลุ่มชายฉกรรจ์เป็นตำรวจก็จะมีความผิดทั้งทางวินัยและอาญา เนื่องจากวิธีการดังกล่าวเป็นวิธีโบราณที่ปัจจุบันไม่ใช้แล้วและเรื่องนี้ตนได้รายงานให้พลตำรวจเอก ต่อศักดิ์สุขวิมลผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติรับทราบแล้วส่วนไทม์ไลน์ที่มีการตรวจสอบจากกล้องวงจรปิดพบว่าช่วงเวลาที่นายปัญญาถูกนำตัวไปที่สภ.อรัญประเทศ หายไปสองชั่วโมงทั้งที่จุดที่นำตัวนายปัญญามาเพื่อไปที่สภ.อรัญประเทศระยะทางไม่ไกลกันมาก ตนก็มีข้อสงสัยในประเด็นนี้ด้วยเหมือนกันว่าเป็นไปได้หรือไม่ที่นายปัญญา จะถูกนำตัวไปซ้อมและบีบบังคับให้รับสารภาพประเด็นนี้ตนได้สั่งตรวจสอบแล้วเช่นกันจะทราบผลเร็วๆนี้ส่วนเมื่อวานนี้วันที่ สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตนได้สอบปากคำนายปัญญาด้วยตนเอง ยืนยันว่าไม่มีการช่วยเหลือลูกตำรวจอย่างแน่นอนเพราะพ่อเด็กที่เป็นตำรวจสภ.อรัญประเทศ เป็นคนนำตัวผู้ก่อเหตุหนึ่งในห้าคนเข้ามอบตัวด้วยตนเองและให้ข้อมูลผู้ก่อเหตุอีกสี่คนที่เหลือ จนตำรวจสามารถจับกุมผู้ก่อเหตุได้ทั้งหมดและนำตัวส่งสถานพินิจซึ่งตรงนี้ตนถือว่าได้คำตอบแล้ว ส่วนการสอบปากคำนายปัญญาเชื่อว่าไม่ได้ถูกบังคับแต่หลังจากมีคลิปและหลักฐานลุงเปี๊ยกถูกซ้อมก็ต้องไปตรวจสอบอีกครั้ง ด้านที่มีการเรียกร้องให้โอนสำนวนคดีนี้มาที่กองบังคับการปราบปรามตนมองว่าคดีนี้ไม่มีความซับซ้อน จึงมองว่าไม่มีความจำเป็นที่จะต้องโอนคดีมาที่กองปราบ